สวัสดีครับ อยู่กับผม Foxpe กับเกม Genshin Impact วันนี้เราจะมาบอกตำแหน่งของเสา Time trial ที่อยู่ในเกาะ Enkanomiya หรือเมืองใต้พิภพกันนะครับ โดยตำแหน่งแรกให้ว้ามาตรงนี้นะครับ จะเป็นจุดแรกที่จะเป็นจุดเริ่มที่เราจะไปกัน
動くべきだ。
นี่นะครับคือตำแหน่งที่หนึ่ง
大地の秘宝か。
ข้างหน้านี้คือตำแหน่งที่สองนะครับ
運命が我をここに呼ん。
ส่วนตำแหน่งที่สามให้วาร์ปมาตรงนี้นะครับ แล้วบินออกไปทางขวาเลย นี่นะครับคือตำแหน่งที่สาม
いざ。はっ。偶然の出会いには。
ส่วนตำแหน่งที่สี่นะครับ ให้ว้ามาจุดนี้ แล้วก็วิ่งตรงไปผ่านประตูใหญ่นะครับ และนี่นะครับคือตำแหน่งที่สี่
いざ。危機に陥った時の対応は得意ではない。難攻不落。来た甲斐があった。
ส่วนตำแหน่งที่ ห้า นะครับ ให้ว้ามาอีกเกาะหนึ่ง ซึ่งจะอยู่ตรงนี้นะครับ คือตำแหน่งที่ ห้า นะครับ
いざ。来た甲斐があった。
ส่วนตำแหน่งที่ หก นะครับ ให้วาร์ปมาตรงนี้แล้วบินออกไปทางข้างหน้าเฉียงไปทางซ้ายนิดนึง นี่คือตำแหน่งที่ หก นะครับ
いざ。やっ。来た甲斐があった。
ในส่วนของตำแหน่งที่ เจ็ด นะครับ ให้ว้ามายังจุดนี้ แล้วก็หันหลังแล้วเดินไปทางซ้ายนิดนึง คือตำแหน่งที่ เจ็ด
偶然の出会いには
หลังจากเก็บกล่องเสร็จนะครับ
趣がある。
ให้ไปทางด้านซ้ายจะเจออันที่แปดนะครับ
いざ。
ให้ปรับ Tower เป็นช่วงกลางคืนด้วยครับ จะทำให้ทำ quest ได้ง่ายขึ้น ส่วนนี้นะครับคือตำแหน่งที่แปด เราสามารถเดินบนนี้ได้นะครับ
偶然の出会いには趣がある。
ส่วนตำแหน่งที่เก้านะครับ ให้วาร์ปมาตรงนี้ และเดินออกไปด้านหลัง ก็จะเจอนะครับ นี่คือตำแหน่งที่เก้านะครับ
は荒れ狂う世界に眠る。
เมื่อเก็บกล่องเสร็จนะครับ ให้วิ่งตรงไปข้างหน้า แล้วก็กระโดดลงไปเลยนะครับ แล้วจะเจอตำแหน่งที่สิบนะครับ คือตำแหน่งที่สิบ
運命が我をここに呼んでいる。
ให้วาร์ปมาตำแหน่งนี้นะครับ ในตำแหน่งที่สิบเอ็ด แล้วก็วิ่งไปข้างหน้า เราจะเจอนะครับ และนี่คือตำแหน่งที่สิบเอ็ดนะครับ
偶然の出会いには。
ในตำแหน่งที่สิบสองนะครับ ให้วาร์ปกลับมาที่เดิม แล้วก็กลับหลังแล้วกระโดดลงไปเลยนะครับและนี่นะครับคือตำแหน่งที่สิบสาม
偶然の出会いには趣がある。
ส่วนตำแหน่งที่ สิบสาม นะครับ ให้วาร์ปมาตรงนี้ แล้วก็วิ่งออกไปทางด้านซ้ายนะครับ
いざ。
และนี่คือตำแหน่งที่ สิบสาม นะครับ
来た甲斐があった。
หลังจากเก็บกล่องเสร็จนะครับ ให้บินไปทางด้านซ้าย ตรงไปเรื่อยๆนะครับ จะเจอตำแหน่งที่ สิบสี่ ส่วนนี้นะครับคือตำแหน่งที่ สิบสี่
我が祝福の名を呼ぶがいい。
ส่วนตำแหน่งที่ สิบห้า นะครับ ให้วาร์ปไปยังจุดนี้แล้วออกไปทางซ้ายนะครับ จะเจอตำแหน่งที่ สิบห้า นี่คือตำแหน่งที่ สิบห้า นะครับ
大地の秘宝か。
ในตำแหน่งที่ สิบหก นะครับ ให้วาร์ปไปยังจุดนี้ และเดินออกไปทางด้านซ้ายนะครับ เราจะเจอ และนี่คือตำแหน่งที่ สิบหก นะครับ
黄金の比ではないが、か
ส่วนตำแหน่งที่ สิบเจ็ด นะครับ ให้วาร์ปกลับมาที่เดิมแล้ววิ่งตรงไปข้างหน้านะครับ และนี่คือตำแหน่งที่ สิบเจ็ด นะครับ
大地の秘宝か。
และในตำแหน่งสุดท้ายนะครับ ให้วาร์ปไปยังจุดนี้ และวิ่งไปข้างหลังนะครับ และนี่นะครับคือตำแหน่งสุดท้ายเสาที่ สิบแปด
はっ。はっ。はっ。無言なる叙述。
และนี่นะครับคือทั้งหมดของเสา Time trial ผมจะขึ้นตำแหน่งของเสา Time trial ทั้งหมดให้นะครับ และเมื่อทำครบทั้งหมดนะครับ จะปลดล็อกความสำเร็จอีก สาม อย่าง ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ